สวัสดีครับ ตอนนี้นโมมาอยู่ที่งานพืชสวนก้าวหน้าหรืองาน Hortex สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ สิบเจ็ด นะครับ ภายในงานนะครับ มีการแสดงศักยภาพนวัตกรรมทางด้านการเกษตร เครื่องจักรกลทางด้านการเกษตร พืชพันธุ์ไม้นานาชนิด นิทรรศการจากศูนย์วิจัยทั่วประเทศ และมีการซื้อขายผลผลิตนะครับจากผู้ประกอบการส่งออกโดยตรงนะครับ มีเคมีภัณฑ์ทางด้านการเกษตรครบครัน และที่สำคัญนะครับ ที่นี่นะครับที่ศูนย์วิจัยพืชสวนหรือสวพหกแห่งนี้นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียน จี เอ พี หรือ Good Agriculture Practice ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการทำทุเรียนส่งออกนะครับ งานนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับ และนี่ก็คือโซนจัดนิทรรศการของศูนย์วิจัยพืชสวนทั่วประเทศนะครับ แล้วก็มีหลายหน่วยงานนะครับ เป็นตั้งแต่สวทชนะครับ ศูนย์พัฒนาอารักขาพืชนะครับ หรือ ดี โอ เอ Together นะครับ ก็มีเอกสารแจกให้ฟรีเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ มาบริเวณแถวนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้นโมมาอยู่กับดรทองทศวานิชศรีนะครับ สวัสดีครับ
อา สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เห็นได้ข่าวว่าดรทำเครื่องพ่นยาอันนี้มา
ใช่ครับ ใช่ครับ ทำมา สาม ปีแล้วครับ
สามปีแล้ว แต่ผมเห็นเห็นออกข่าวเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง
ครับ ก็เพิ่งสำเร็จนะครับ <laughs> จริงๆเราก็ทำเสร็จมาเป็นปีแล้วนะครับ
<laughs>
แต่ว่าเราก็ใช้ในส่วนของตัวเองก่อน จริงๆเป็นส่วนของพี่ชายนะครับ
อืม อืม
เพื่อให้ทดสอบว่ามันใช้งานได้
ครับ
นะครับ แต่ว่า อ่า ข้อ ข้อจุดเด่นของเครื่องพ่นยาอย่างนี้นะฮะ คือมันก็อยู่ในตระกูลของ Airbrush Sprayer
อืม
นะครับ เพียงแต่ว่าเราเนี่ย เอ่อ ยกหัวฉีดให้ขึ้นไปอยู่ที่สูงๆ
อืม
เพื่อที่จะให้ เอ่อ ละอองน้ำเนี่ยทั้งข้างล่างและก็บนยอดของมันน่ะสม่ำเสมอ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นผลที่ตามมาก็คือว่ามันจะพ่นยาได้ประหยัดมาก ไอ้สิ่งสำคัญกว่านั้นเลย ประสิทธิภาพในการพ่นยาเนี่ยสม่ำเสมอไม่ลืม
ครับ
แล้วก็มันทั่วถึง
อืม
นะฮะ ข้อจำกัดอันเดียวก็คือรถ
ต้องเข้าได้
<laughs> ได้
<laughs>
ครับ
อันนี้ อันนี้คือใบพัดนี่สามารถปรับระดับได้
ใบพัดเนี่ยปรับมุมได้ ปรับความเร็วรอบได้ อิสระหมด การพ่นอันเนี้ยเป็นการพ่นในแนว แนวราบ
ครับ
ทำให้ยาเนี่ยเข้าไปสู่ลูกสู่ดอกได้ดีกว่าการที่จะพ่นแนวแนวดิ่ง
อืม
นะฮะ เพราะฉะนั้นจริงแล้วเทคโนโลยีอันเนี้ยปัจจุบันเนี่ยนะผมมั่นใจว่าดีที่สุดแล้วสำหรับสวนทุเรียน
ครับ นโมมาอยู่ที่บูธของ ที ดี เอ นะครับ มาดูเครื่องตรวจสอบเนื้อทุเรียนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
อาจารย์แนะนำนะครับ
ผมจตุรพัฒน์วาลิศครับ เป็นอาจารย์ประจำที่คณะวิศวกรรมและอุตสาหกรรมเกษตร มหาลัยแม่โจ้ครับ
อ๋อ ไอ้เครื่องนี้คือเครื่องอะไรครับ อาจารย์
เป็นเครื่องวัดความแก่อ่อนของทุเรียน
ครับ
เรากำลังพัฒนานะครับ ตัวนี้เอ่อเป็นหลักการเราใช้คลื่นไมโครเวฟส่ง
อ่าอันนี้อันนี้
ส่งคลื่นเข้าไปเพื่อ
อันนี้เนี่ยฮะ
ครับ
อันนี้ส่งส่งขึ้นไมโครเวฟเข้าไป
ส่งคลื่นไมโครเวฟเพื่อที่จะไปเอ่อ sense หรือไปจับค่าตอบสนองของคลื่นไมโครเวฟว่าตัวเนี้ยทุเรียนมันแก่หรืออ่อน
อืม
ครับ
แล้วเราการตรวจนี้ต้อง คือต้องทำยังไงฮะ
เอ่อเวอร์ชันนี้เรากำลังพัฒนาเราจะจิ้มไว้ที่ข้างนอกนะครับ เสร็จแล้วก็จะปล่อยคลื่น
เดี๋ยวหันหันให้เดี๋ยวผมยกให้ดูครับจิ้ม
ครับ จิ้มครับ
อืม
เสร็จแล้วคลื่นก็จะปล่อยแล้วก็เอ่อเข้าไปสัมผัสเนื้อ แล้วค่าตอบสนองที่เป็นคลื่นไมโครเวฟเนี่ยก็จะย้อนกลับเข้ามา
ครับ
เราค่าตัวเนี้ยไปพัฒนาสมการทำนายความแก่อ่อน
อืม
ครับ ครับ
ขั้นต่ำนี่คือต้องได้เปอร์เซ็นต์แป้งเท่าไหร่ครับ อาจารย์
เปอร์เซ็นต์แป้งของทุเรียนหมอนทองก็ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วตอนนี้นโมมาอยู่ที่บูธของ ที ดี เอ อีกเช่นกันนะครับ แต่นี่เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งในการตรวจเปอร์เซ็นต์ความสุกแก่ของทุเรียน
อาอาใช่ค่ะ
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องชื่ออะไรจ๊ะ
อมราค่ะ
คุณน้องอมรานะครับ
ค่ะจากม.นเรศวร คณะเกษตร
มนเรศวรนะ อยู่พิษณุโลก
ใช่ค่ะ พิษณุโลกค่ะ
โอเค
ค่ะ
ไอ้เครื่องนี้เรามันมันใช้ยังไงไหนสาธิตให้พี่ดูหน่อย
อา อันนี้เขาจะเรียกว่าเครื่อง เอ็น ไอ อาร์ นะคะ คือเขาจะใช้หลักการของคลื่น Near Infrared Spectroscopy เนาะก็คือเราจะมีการ
ครับ
พอเราสร้างสมการ ก็คือการเอาตัวอย่างทุเรียนน่ะค่ะ สมมุติทุเรียนอ่อน ทุเรียนที่แก่ ทุเรียนที่แก่เกิน อย่างเงี้ย รวม ๆ แล้วแบบ สามร้อยสี่ร้อย ตัวอย่างมา แล้วก็มาใช้คลื่น Near Infrared เนี่ยค่ะ ยิงเข้าไป
แค่นี้
ใช่ เดี๋ยวนะคะเนี่ย
คือไม่ต้องปาดไม่ต้องอะไรเลย
ไม่ ก็คือวิธีการนี้เขาเรียกว่า เป็นวิธีการตรวจสอบคุณภาพแบบไม่ทำลายผลผลิต
อ๋อ
ไม่ทำลายตัวอย่าง ใช่ค่ะ คือถ้าวิธีการปกติทั่วไปเราอาจต้องปัดออกมา ตัดออกมาเพื่อมาดูเนื้อ ใช่ไหมคะ อันเนี้ยเราไม่ต้องเลย
อันนี้คือถือเครื่องเครื่องนี้ไปเครื่องเดียวเลย
ใช่เครื่องเดียวเลย แล้วเขาก็จะแสดงค่าออกมา แล้วแต่ว่าเราจะ อย่างแรกคือค่าน้ำหนักแห้งเท่าไร เราก็จะแบบถ้าเรา แต่ทุเรียนแต่ละที่ค่าน้ำหนักแห้ง หรือทุเรียนแต่ละพันธุ์เนี่ยมันก็ต่างกัน เราก็จะสร้างสมการเฉพาะของแต่ละทุเรียน
อืม
แต่ละพื้นที่ แต่ละสายพันธุ์ เอามาใช้
คือ
อย่างเงี้ยค่ะ
พอพอมีเครื่องนี้เราก็สามารถที่จะตรวจสอบทุเรียนอ่อนได้
ใช่ ใช่ๆ
ก็คือเพื่อที่จะรักษาคุณภาพของทุเรียนไทย
ๆ เป็นการประกันคุณภาพว่าทุเรียนเนี่ยแก่นะ แก่จริงนะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเราดูข้างนอกเราดูไม่เห็นเนาะหรือบางทีดูอาจจะดูแค่เปลือก
อ่า
หรือดูแค่สีอย่างเดียวอาจจะ อาจจะไม่เพียงพอ
อ่า ก็ต้องใช้เครื่องมือในการตรวจเช็ค
ค่ะ ใช่
พร้อมกับต้องมี จี เอ พี ใช่ไหม
ใช่สวนต้องมี จี เอ พีอยู่แล้วค่ะใช่
ส่วนน่า
ไม่งั้นจะส่งออก
นี่คือเครื่องสำคัญเลยนะฮะ
สำคัญสุดค่ะ
โอเค
ค่ะ
ต้องขอบคุณมากนะจ๊ะ
<chuckles> ค่ะ
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะ
และด้านหลังของนโมนะครับนั่นก็คือจุดต่อใบอนุญาต จี เอ พี หรือสมัครใบ จี เอ พี ใหม่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับเตรียมสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาที่ดินนะครับมาแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ก่อนแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะไปตรวจที่ดินของท่านเพื่อออกใบ จี เอ พี นะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่หรือไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับก็มาปรึกษาได้นะครับที่สวพหกจันทบุรีนะครับมีเจ้าหน้าที่ให้บริการนะครับในเวลาทำการนะครับ รีบมานะครับเพราะว่าอันนี้คือสิ่งสำคัญในการทำทุเรียนส่งออกครับ ตอนนี้นโมมาอยู่ที่บูธของบริษัทโซตัสนะครับซึ่งปีนี้ในงาน Hortex นะครับ สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ สิบเจ็ด นะครับเราจัดบูธแบบอลังการงานสร้างเลยนะครับนี่ ยกธีมญี่ปุ่นมาเลยนะครับผมในปีนี้นะครับมีผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว High First นะครับปุ๋ยน้ำฉีดพ่นทางใบสารป้องกันกำจัดวัชพืชนะครับฮอยเตอร์สูตรน้ำสีส้มแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายเดี๋ยวเราไปสอบถามน้องๆข้างในนะครับว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรตัวใหม่บ้างนะครับผม สวัสดีครับน้องเอ็กซ์ครับ
สวัสดีครับน้าโมครับ
อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะ
ครับ
ในปีนี้เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่อะไรมานำเสนอบ้างครับ
ในปีนี้นะครับทางโซตัสก็มีผลิตภัณฑ์หลากหลายนะครับแต่ในงานเนี่ยที่เราเอามาโชว์กันนะครับจะเป็นตัวนี้ครับพี่
อะไรครับ
เป็นทาชิกาเลนครับสารไฮเม็กซาโซครับพี่
ตัวนี้ใช้ป้องกันกำจัดอะไรครับ
ตอนนี้นะครับที่ระบาดหนักๆเลยก็คือโรคของกิ่งแห้งฟิวซาเรียมนะครับซึ่งตัวนี้สามารถป้องกันกำจัดได้เป็นอย่างดีนะครับ
อัตราการใช้เท่าไหร่ครับ
อัตราการใช้ครับหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรครับพี่
อ
นะคืรับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ
ม อะไรครับ
กาเลตนะครับสารโพคอลาดครับผมตัวนี้ได้ในส่วนของโรคดอกเน่า นะครับ
อ๋อ
ยิ่งตอนนี้ในส่วนของภาคตะวันออกเนี่ยโรคดอกเน่าเองก็กำลังระบาดนะครับเนื่องจากสภาพอากาศเนี่ยเอื้อนะครับ
อัตราอัตราการใช้เท่าไหร่ครับ
อัตราการใช้สองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรครับผม
ก็สามารถฉีดพ่นป้องกันโรคดอกเน่าได้เลย
ได้ครับ
แล้วนอกจากสองตัวนี้แล้วมีอะไรอีกครับ
ครับเชิญด้านนี้เลยครับพี่
ครับ
ขาดไม่ได้ครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นพระเอกของงานวันนี้เลยนะครับ
ตัวนี้คืออะไรครับ
ฟูจิเทคครับปุ๋ยซัลเฟตแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากบริษัทโซตัสนะครับปุ๋ยไฮเทคพืชกินได้ทันทีต่อเนื่องและยาวนานครับพี่
นี่มีกี่สูตรครับปุ๋ยฟูจิเทคครับ
ห้าสูตรด้วยกันครับจะมีตัว สิบห้า ห้า ยี่สิบ นะครับ สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด ครับ ยี่สิบห้า เจ็ด แปด เจ็ด ยี่สิบเอ็ด แล้วก็สูตร สิบหก เสมอครับพี่
อ๋อก็มาสอบถามได้ที่นี่นะครับ
ใช่ครับ
และในช่วงนี้เนี่ยทุเรียนจะต้องดูแลยังไงครับน้องเอครับ
อ่ะด้านหลังนี่เลยครับพี่
อ่านี่ครับ
ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงของระยะดอกนะครับซับเป็นส่วนใหญ่ในตะวันออกนะครับก็จะมีระยะไข่ปลาตาปูเหยียดตีนหนูนะครับมะเขือพวงแล้วก็หางแย่ไหมนะครับยังไงสามารถเข้ามาสอบถามได้ที่บูธของบริษัทโซตัสครับผม
ครับสำหรับใครที่สนใจนะครับหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของทุเรียนนะครับมาที่งาน Hortex ได้นะครับมาสอบถามน้องๆที่บูธของบริษัทโซตัสได้นะครับเรามีนักวิชาการประจำอยู่นะครับตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับและไฮไลท์ของงานนะครับเดี๋ยวเราจะมีแจกคู่มือด้วยจะทำอย่างไรถึงจะได้คู่มือนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับและนี่ก็คือไฮไลท์ของบูธของบริษัทโซตัสในงาน Hortex สองพันยี่สิบสอง นะครับและนี่ก็คือคู่มือทุเรียนที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับเพราะว่าอันนี้รวบรวมจากนักวิชาการของทางบริษัทโซตัสนะครับอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็ทางสวบหกจันทบุรีนะครับได้รวบรวมข้อมูลนะครับตั้งแต่ พันธุ์ทุเรียนนะครับนี่นะครับโอ้ปกแข็งด้วยตั้งแต่พันธุ์ทุเรียนนะครับการปลูกการดูแลรักษานะครับภาพสีสีสวยสดใสเห็นชัดเจนนะครับโรคแมลงรวมถึงการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวนะครับ อันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะได้นะครับนั่นก็คือมา add Facebook ของทางบริษัทโซตัส add ไลน์นะครับผมแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทโซตัสนะครับแล้วก็แชร์เข้ามาใน Facebook นะครับแฮชแท็กว่าโซตัส Hortex นะครับท่านก็จะได้รับคู่มือของเราไปฟรีเลยนะครับงานมีวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้นนะครับและคู่มือของเรามีจำนวนจำกัดนะครับรีบมากันนะครับ สำหรับวันนี้นโมต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ